อาชุมา
ตอนนี้ช่องอาจูมามี Membership แล้วนะคะ ใครอยากได้สิทธิพิเศษต่างๆ ก็สมัครตรงนี้เลย อาจุมม่าสวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งเองค่ะ วันนี้นะคะเขาก็ตัดสินใจค่ะว่าเขาเนี่ยจะไปทำเลสิกค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่สายตาสั้น จริงๆแล้วเนี่ยเขาตัดสินใจจะไปทำเลสิกอะตั้งแต่ตอนที่จะไปเรียนปริญญาโทที่ลอนดอนแล้วค่ะ แต่ว่าในช่วงนั้นนะคะเขาก็ได้ปรึกษาหมอค่ะว่าเนี่ยเหมือนจะไปเรียนต่างประเทศอะก็เลยอยากทำเลสิกด้วยความที่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบใส่แว่นนะคะ แล้วก็เวลาใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยก็จะชอบมีหนองอะด้วยความที่เป็นคนที่ชอบขยี้ตานะคะ เป็นภูมิแพ้แต่ทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยก็เลยทำให้พอใส่คอนแทคมันก็เลยสกปรกง่าย ก็เคยไปปรึกษาหมอเรื่องการทำเลสิกมาแล้วครั้งหนึ่งหมอก็บอกเขาว่า แนะนำว่าไม่ให้ทำดีกว่าค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเนี่ยจะต้องไปเรียนหนังสือใช่ไหมคะทำให้เขาเนี่ยอาจมีโอกาสที่กลับมาสายตาสั้นมากขึ้นกว่าเดิมได้อีก ซึ่งเขาบอกว่าให้เรียนอะไรให้เสร็จสิ้นก่อนแล้วค่อยกลับมาทำค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเขาก็คิดว่าเขาพร้อมมากๆเลยเขาคิดว่าเขาคงจะไม่ได้เรียนอะไรหนักๆอีกแล้วอ่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าจะไปทำเลสิกค่ะ จะบอกว่าในชีวิตประจำวันของเขานะคะ เมื่อไหร่ที่เขาเนี่ยลืมแว่นตา ประสิทธิภาพการมองเห็นของเขาเนี่ยจะลดลง และทำให้การใช้ชีวิตของเขามันยากขึ้นค่ะ แล้วคนที่ได้รับผลกระทบนั้นมากที่สุดก็คือ ทัชชี่ตั้งแต่สายตาสั้นมาแกโดนผลกระทบอะไรบ้าง
วุ่นวายมากเลยข้ามถนนแกก็มองไม่เห็นไฟแดงเดินไปไหนให้เรียกเพื่อนแกก็มองไม่รู้ว่าใครคือเพื่อน พอจะไปดูหนังแกไม่ได้ของแว่นกูก็อดดู
นั่นแหละค่ะทุกคนทำให้ทัชชี่นะคะ เรียกร้องจะให้เขาเนี่ยไปทำเลสิกตั้งนานแล้วค่ะ แต่เขาเนี่ยก็ยังไม่พร้อมสักทีนะคะ ด้วยความกลัวบวกมันแพง อะไรต่างๆมากมายก็เลยทำให้เขาเนี่ยยังไม่ได้ทำและนั่นแหละค่ะ วันนี้นะคะเขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาเนี่ยจะไปผ่าตัดตาทำเลสิกค่ะ ชีวิตของเขาเนี่ยจะได้สดใสมองเห็นทุกอย่างชัดเจนขึ้นจะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะทัชชี่เนี่ยก็เคยทำเลสิกมาแล้วค่ะ แล้วนางมาบอกเขาว่าให้นางมาพูดเองดีกว่าทัช
อะไร
แกทำเลสิกมาแล้วใช่ไหม
เออ
ไหนมาเล่าดิว่ามันเป็นยังไงตอนที่ผ่าตัด
มาไหนแก้ว
ฮะ
ก็เล่าไง
ทัช
ตอนผ่าตัดนะครับคนบอกเลยว่ามันเป็นอะไรแบบผมคาใจที่สุดชีวิตเว้ยมันน่ากลัวมาก
เนี่ยทุกคนทำให้เขาอะไม่อยากไปทำเว้ยทัชมันเล่าจนแบบเขาไม่กล้าไปทำเลยอะ
มันเจ็บมากหมอต้องฉีดยาชาที่ตาผมอย่างนี้
เนี่ย
แล้วเขาก็ใช้มือเงี้ย3 นิ้วควักลูกตาผม
เอาดีดีนะ
ไม่เจ็บหรอกแค่ไม่รู้สึกอะไรเลย
สวัสดีครับพี่
ให้ทุกคนมาให้กำลังใจจุมม่านะครับวันนี้จุมม่าจะผ่าแล้ว
นี่มาให้กำลังใจขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ คือวันเนี้ยจุมม่าเขาจะถอดลูกตาออกเลยเว้ย
จะคนเล็ก ก็ดีดิมึงก็หนีเที่ยวได้ดิอ๋ออาจุม่ามองไม่เห็น
มุกมึงไม่ spark แล้วนะ
จุมม่าทำวันนี้เลยเหรอ
วันนี้เหมือนตรวจตาเฉยๆอ่ะ สายตาสั้น สั้น250
เห็นไหม
ไกลๆมองไม่รู้ว่าหน้าใคร
อีตามสบายครับตามสบาย
ทำทุกที่ที่เหมือนบ้าน
เหมือนแล้วครับเหมือนบ้านตัวเองครับเหมือนบ้านตัวเอง
ตอนนี้นะคะเขาก็จะไปวัดสายตาค่ะว่าเนี่ยสายตาเขาเนี่ยสั้นเท่าไหร่นะคะ
แดง
62625
โอเคสลับข้างค่ะ
53342
โอเคค่ะ
62835
ค่ะ
นี่ก็เขาจะให้ฟังนะครับว่าการทำเลสิกที่จุมม่าทำเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ReLEx ใช่ไหม
เขายังไม่ให้เลือกเลยนะคะมันจะเป็นเหมือนการจำลองว่าเราจะต้องผ่าตัดยังไงบ้าง ดูดิกระจกตามันจะลอกมาเป็นแผ่นเลยอะเมื่อกี้นะคะเขาบอกว่าถ้ายิ่งเราสายตายิ่งน้อยอะมาทำอะก็จะยิ่งประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่สายตาเยอะๆค่ะเขาบอกว่าของเขาเนี่ยสายตาน้อยอยู่เขาก็แอบจะต้องสำเร็จแน่นอนหรือเปล่า
เกี่ยวด้วยเหรอสายตาเยอะน้อยมันเกี่ยวกับความสำเร็จเหรอ
อ้าวทัดตอนแกมารักษาแกไม่ได้มาดูนี่ใช่ไหมแกไม่ตั้งใจดูเล่นโทรศัพท์แน่เลย พี่คะแล้วคราวที่แล้วที่แบบที่หมอไม่ให้ทำหลักๆเลยก็เพราะว่าหนูไม่ได้ใส่แว่นบ่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ คือ ถูกต้องเราทำได้แต่แค่ว่ายังไม่ได้ทำณเวลานั้นเพราะน้องไม่ได้ใส่แว่นตลอด
อ๋อ
เราต้องใส่ให้ชินเพื่อ train ตัวเองอะค่ะว่าเวลาทำอะมันจะเหมือนกับเราใส่แว่น
เหมือนฝึกมองไปก่อนเงี้ยเหรอ
ใช่ ถูกต้อง
เมื่อกี้นะคะพี่เขามาบอกว่าคราวที่แล้วที่เขามาตรวจอะแล้วหมอไม่ให้ทำอะให้เขาไปเรียนก่อนอะเพราะว่าหมออยากให้เขาอะใช้เวลาในการที่เขาไปเรียนอะใส่แว่นค่ะเพราะเขาไม่ยอมใส่แว่นเขาจะไม่ชินนะคะเวลาเขาทำเลสิกมาแล้วเนี่ยพื้นอาจจะลอยได้เหมือนเราแบบยืนลอยอยู่อะ
อืม ก็อารมณ์เหมือนคนเพิ่งตัดแว่นใหม่ๆแหละมาใส่ปุ๊บอาจจะแบบมึนๆเพราะมันจะกะระยะได้ยากขึ้นเพราะเราไม่ชินกับสายตาจุดนั้นไง
ใช่
นั้นใส่ซะ
คนที่คิดจะมาทำเลสิกนะบอกเลยว่าใส่แว่นเถอะทุกคนอย่าเป็นแบบเขาเลยไม่งั้นแล้วก็ไม่รู้หมอจะให้ทำหรือเปล่าตอนนี้ก็ลุ้นดูนะคะ
ที่ตรวจดูต่างๆนะคะพี่คิดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีหมดเลยความเสี่ยงเรื่องของโอกาสเกิดผลข้างเคียงอะไรต่างๆพี่มองว่าน้อยอันนี้ถือว่าเป็น
อืม
good candidate เลยค่ะของเราถือว่าดีคือสั้นไม่มากกระจกตาหนาดีแล้วก็รูม่านตาอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยดังนั้นพี่คิดว่าในเรื่องของการเลือกเทคโนโลยีอะค่ะน่าจะสามารถทำได้ทุกวิธีเลยของน้องดูมาเป็นรุ่นไหนนะคะเนาะ
อืม เนี่ย อืม อืม
รีเล็ก
เป็นตัวแผลเล็กจริงๆวิธีนี้เป็นวิธีใหม่ล่าสุดก็จะดีสุดในแง่ของแผลเล็กโอกาสหรือผลข้างเคียงอะไรต่างๆก็น้อยลงด้วยอะค่ะ
มันดีสุดเลยไหมคะ อืม อันนี้ประมาณเท่าไหร่เหรอคะ
ตัวนี้จะอยู่ที่ 135,000 บาทเป็นราคาต่อสองตานะคะ
อืม จะบอกว่าเมื่อกี้นะคะพี่เขามาแนะนำวิธีแบบว่าให้เราเลือกว่าเราจะทำเลสิกแบบไหนซึ่งแบบเก่าสุดนะคะก็จะเป็นแบบใบมีดแต่แบบใหม่สุดนะคะก็จะเป็นเลเซอร์ค่ะเขาก็เลยเลือกแบบเลเซอร์ไป
Day 3.
ในที่สุดนะคะก็มาถึงวันผ่าตัดแล้ววันนี้นะคะเขาบอกว่าห้ามให้เขาเนี่ยแต่งหน้าแล้วก็ห้ามฉีดน้ำหอมโลชั่นใดๆเลยเพราะว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ต่อเครื่องที่แบบว่าจะเลสิกเราเขาก็เลยมาแบบ real ๆจริงๆมากๆเลยนะคะตอนนี้โปรแกรมที่เขาเลือกนะคะชื่อว่า ReLEx มันจะเป็นการทำเลสิกที่ดีที่สุดแล้วก็แพงสุดเอามาดูกันค่ะเขาบอกว่าไม่เจ็บเนี่ยจะไม่เจ็บจริงหรือเปล่า
ก็นั่งหันมาด้านนี้ ขออนุญาตจับศีรษะ
เข้าห้องผ่าตัดแล้วนะครับ
เริ่มตัวลงอีก
เป็นไงบ้างครับจุมาต้องมาตัดแล้วต้องการกำลังใจหรือเปล่า
มือเย็นเฉียบ
มีลูกบอลให้บีบนะคะ
ลูกบอลไหมนี่กำลังใจคือลูกบอลไหมจุมา บีบไป
หลับตาไว้นะคะ
ขมิ้นมาร์กหน้าใช่ไหมครับ
นี่เป็น
ไม่ใช่ฮะพอเบตาดีน
<laughs> เบตาดีนค่ะ ตอนทำผ่าตัดเสร็จคุณหมอก็จะแกะออกให้จะเจ็บใบหน้านิดนึงค่ะ ลืมตาทั้งสองข้างเลยนะคะ มองลงปลายเท้าค้างไว้ ดีมากค่ะ ตึงๆที่ตานิดนึงนะคะ
ทุกคนครับอาจุมาทำตาเหลือกได้แล้ว ตอนนี้นะครับจุมาเหมือนตกใจตลอดเวลา เวลาในการผ่าไม่นานนะครับทุกคนประมาณข้างละ23 วินาทีได้มั้งในการเลเซอร์เนาะหรือว่ารวมๆแล้วก็ประมาณไม่เกิน5 นาทีก็เสร็จแล้ว
ซับน้ำที่ตา ทุกอย่างอยู่นิ่งนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใต้โซนของเลเซอร์แล้ว ข้างหน้านั่นคือไฟสีเขียวที่ให้จ้องไว้ เดี๋ยวหมอจะค่อยๆปรับเตียงเข้าไปเรื่อยๆ จะเห็นถ้าตาไปแตะนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ มองได้ดีมากเลย ประมาณนั้น เริ่มแล้ว ตั้งใจ 23 วินาที เริ่มแล้วนะคะ
20 วินาทีครับ
เหลือ 20 วินาที เดี๋ยวไฟเขียวจางไปไม่ต้องกลัว
5 วินาทีครับ
15 วินาทีเท่านั้น
10 วินาทีครับ
เหลืออีก 10 วินาที
5 วินาทีครับ
เหลือ 5 วินาที
เลเซอร์ตกครับ
เก่งมากค่ะ เรียบ
ร้อย เป็นไงครับจุมา จุมา
เป็นไงบ้าง
ตายแล้ว นิ่งเชียว
นิ่งมาก
ขออนุญาตเช็ดทำความสะอาดใบหน้านะคะ
เป็นไงบ้างจุมา ไม่เจ็บใช่ไหม แต่เร็วมากนะครับทุกคน23 วิครับผม
วันนี้เก่งมากค่ะ มองได้นิ่งมากๆเลย หลับตาไว้ก่อนนะคะ
นี่จะคือ
วันนี้จะเห็นเป็นหมอกๆฝ้าๆเป็นอาการปกตินะคะ
อ๋อจะเห็นเป็นหมอกและฝ้าครับผม ผมเห็นหมอกและฝ้ามันทุกคนเลย ตอนนี้นะครับหลังจากเลสิกปุ๊บเราก็ต้องมาตรวจสอบนะว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมมานี่นิ่งจริงๆนะตอนนี้ยังนิ่งอยู่เลย
เสร็จแล้ว คนภาคขำมากเลย เรียบร้อยดีทุกอย่างนะคะสำหรับวันนี้มันจะเป็นหมอกๆแหละประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวสัก5-6 ชั่วโมงจะดีขึ้นนิ่งได้ดีมากเลยอ่ะนิ่งมาก เก่งมาก สวัสดีค่ะ
ตอนระหว่างทำรู้สึกไงอะ
รู้สึกตื่นเต้นแต่ว่าไม่เจ็บเลย
รู้สึกเร็วไหม
เร็วจะมีตอนนึงที่แบบว่าเป็นสีขาวหมดเลยอะแบบงงว่าต้องมองตรงไหนตึ๊ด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 
ไหนสีขาวยังไงฮะดูดิ เป็นประมาณนี้ใช่ไหมเป็นสีขาวอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่คุณหมอก็เอาอะไรไม่รู้มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เห็นเหมือนเดิม
แล้วรู้สึกไง
รู้สึกโอเคแล้ว
อยากให้แกดูภาพแกตอนแรกว่าอะไรแกตาเหลือกเหมือนฉันเลยไม่ดู นี่เขาบอกว่าเป็นอะไรนะครับ
เขาเรียกว่าเลนทิคูครับผม
อ๋อคือที่เขาถอดที่ดึงออกมาจากในตาอ๋อ
ที่ดึงออกมาใช่ครับผมเป็นเนื้อเยื่อที่ดึงออกมา
ว้าวทุกคนบอกว่าต้องเขย่านะแล้วจะเห็นเป็นแผ่นเลยเฮ้ย โอ้โหของดีจากจุม่าครับเราไปบูชาได้นะ ไม่ใช่ใช่ไหม
A few moments later.
อะไร
กลายเป็นมดแดงเรียบร้อยเป็นไงบ้างครับ
มองเห็นทัดผ่านรูตรงเนี้ย
หมายถึงว่ารูตรงจมูกนะไม่มองรูตรงนี้ไปดูมองจมูกเลย
ไม่ใช่ นี่เห็นรู
อ๋อเขาเรียกว่าตามดแดงนะนี่คือเพื่ออะไรนะพี่
ใช่แล้ว
ก็เราป้องกันการขยี้ตานะคะแต่ตอนทำไม่ได้รู้สึกเจ็บใดๆเนาะ
อ๋อ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
อ๋อเยี่ยมเลยค่ะ
ชิลเลย
<laughs> สองข้างของเราทำมาก็เรียบร้อยดีทั้งสองตาเลยนะคะ
อืม
งั้นเดี๋ยววันนี้กลับไปนอนพักเยอะๆแล้วก็ถ้าระหว่างนี้มีปัญหามีข้อสอบถามอะไรก็ติดต่อพี่หมวยได้24ชั่วโมงเลย
อืม
นะคะ
24 ชั่วโมงนะ
24ชั่วโมงเลยค่ะ
จังหวะพี่หมวยตีสอง
ได้เลย
Day 4.
สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็ผ่านมา1วันแล้วนะคะจะบอกว่าเมื่อคืนชิลมากไม่เจ็บเลยนะคะแล้ววันนี้เนี่ยก็มีนัดมาถอดตามมดแดงค่ะ จริงไหมดี ชิคา
เปิดขึ้นมาเจอคนหล่อ ขี้ตามาเป็นก้อนเลยจริงเหรอดูขี้ตาดิเขาจะว่าไม่สามารถจับอะไรเกี่ยวกับหน้าจอได้เลยนะครับช่วงที่ผ่านมานะ1 วันต้องเลิกนิสัยที่แบบชอบนั่งเล่นโทรศัพท์มองใกล้ๆนะปกติเขามองหนังสืออย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้นะคะเขากำลังจะเข้าไปหาคุณหมอค่ะว่าตาที่เขาทำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เชิญได้เลยนะคะ โอเคค่ะก็ทุกอย่างดูเรียบร้อยดีค่ะแผลผ่าตัดดีไม่มีการอักเสบอะไรทั้งสิ้น3วันล้างหน้าได้แล้วก็น้ำตาเทียมหยดบ่อยแค่ไหนก็ได้ช่วงแรกๆส่วนใหญ่ตามจะแห้งง่ายก็หยอดน้ำตาเทียมอยากหยอดบ่อยแค่ไหนก็ได้ทุกอย่างดูโอเคหมด
เย
ดี้ ค่ะ
ทุกอย่างโอเคหมดยกเว้นหน้าจุมมาหน้าสดครับวันนี้ โอ้โหมาพร้อมกับลูกตาลูกใหม่
ใช่ทุกคนเหมือนได้
ใช่บายครับผ่าเลยเอา
<laughs> อย่าเตะฉันเจ็บจะบอกว่าตอนนี้นะคะเหมือนได้โลกใหม่
ขอโทษ
ไม่ว่าจะมองไปตรงไหนนะคะก็คือแบบชัดขึ้นเยอะมากแต่ว่าตอนนี้นะคะยังมีแบบหมอกๆอยู่เพราะว่าแผลยังไม่ติดดีนะคะเขาบอกว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆจนแบบว่าภาพคมเลยก็เมื่อกี้นะคะทุกคนเมื่อกี้เลขาถามว่าเฮ้ยพี่แล้วคนสายตาสั้นเนี่ยมันเป็นยังไงหรอคนสายตาสั้นนะคะมันก็เหมือนกับเวลาเราถ่ายรูปอะแล้วเราอะถ่ายรูปไม่ชัด
นี่อย่างนี้ ทำให้ดูสายตาสั้นจะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมมันจะแบบนี่คือสั้นน้อยๆถ้าเกิดสั้นเยอะจะเป็นอย่างนี้มันจะเบลอแบบนี้เลยครับแต่จุมม่าน่าจะประมาณจุมม่าสั้น250ก็จะประมาณนี้ครับคือมองเห็นลูกตาเห็นปากเห็นจมูกแต่มองไม่ชัดว่าเป็นใคร
ใช่
แต่ตอนนี้จุมม่าทำเลสิกกับ TRSC ปุ๊บเป็นอย่างนี้เอ้ย
พรมก็ถ้าใครอยากมาทำเลสิคแบบเขานะคะก็มาได้เลยค่ะที่ TRSC นะคะ
ถ้าเกิดใครมาทำนะครับบอกเขาว่าอาจุมม่าเป็นคนชวนมีส่วนลดนะเพราะมีคนรู้จักเป็นคนชวนเพราะทุกคนรู้จักอาจุมม่าทุกคนรู้แฟนคลับรู้แต่ทำไมก็ไม่รู้
ก็ตอนนี้นะคะ happy กับโลกใบใหม่มากๆเลยก็ได้ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจุมาด้วยนะคะวันนี้เวลานะคะบ๊ายบาย ไม่แต่งหน้า1อาทิตย์เนี่ย
แปรงฟันไม่ได้แปรงเหม็นมาก
นี่ก็ผ่านไปแล้ว1อาทิตย์นะคะจะบอกว่าตอนนี้ตาของเขาเนี่ยชัดแล้วที่เขานะคะเลือก TRSC น่ะก็เพราะว่าทัชชี่เนี่ยแนะนำค่ะบวกกับเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับการทำเลสิกอยู่แล้วด้วยก็เลยทำให้เขาเนี่ยมั่นใจมากขึ้นค่ะและเขานะคะได้ทำเลสิกกับคุณหมอภาวิกาค่ะซึ่งเป็นคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญนะคะเกี่ยวกับการทำ ReLEx เลยทำให้เขาเนี่ยมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะมีสิ่งหนึ่งที่เขาประทับใจใน TRSC มากๆเลยก็คือการบริการค่ะเขามีบริการที่ปรึกษา 24 ชั่วโมงเลยนะไม่มีที่ไหนเป็นแบบที่นี่แล้วนะคะคือสุดยอดมากๆเลยใส่ใจลูกค้าใส่ใจคนไข้มากๆเลยนะคะก็ถ้า FC คนไหนนะคะอยากมาทำ ReLEx แบบเขาเนี่ยก็มาได้เลยค่ะที่ TRSC นะคะ